ดูก่อนสารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีล ในสมาธิ กระทำพอประมาณในปัญญาบุคคลนั้นเป็นอัตตาปริภายี เพราะโอรัมภาคิสังโยชน์ห้าสิ้นไป ดูก่อนสารีบุตร นี้บุคคลจำพวกที่หนึ่งเป็นผู้อุปธิเสสะ กระทำกาละพ้นจากนรก พ้นจากกำเนิดเดรัจฉาน พ้นจากเปรตวิสัย พ้นจากอบายทุคติวินิบาต อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีลในสมาธิ กระทำพอประมาณในปัญญา บุคคลนั้นเป็นอุปหันจะปรินิพพายี เพราะโอรัมภาคิสังโยชน์ห้าสิ้นไป ดูก่อนสารีบุตร นี้บุคคลจำพวกที่สอง อีกประการหนึ่ง บุคคลพวกบางคนในโลกนี้เป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีลในสมาธิ กระทำพอประมาณในสัญญาในปัญญา บุคคลนั้นเป็นอสังขาปรินิพพายี เพราะโอรัมภาคิสังโยชน์ห้าสิ้นไป ดูก่อนสารีบุตร นี้บุคคลจำพวกนี้จำพวกที่สาม อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีลในสมาธิและกระทำพอประมาณในปัญญา บุคคลนั้นเป็นสสังขาตรินิพพายี เพราะโอรัมภาคิสังโยชน์ห้าสิ้นไป ดูก่อนสารีบุตร นี้บุคคลจำพวกที่สี่ อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีล ในสมาธิ กระทำพอประมาณในปัญญา บุคคลบางคน บุคคลนั้นเป็นอุตังโสโตปรินิพพามี เพราะโอลัมพาสังคิโยชน์ ห้าสิ้นไป ดูก่อนสารีบุตร นี้บุคคลจำพวกที่ห้า อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีลและกระทำพอประมาณในสมาธิในปัญญา บุคคลนั้นเป็นสกทาคามี เพราะสังโยชน์สามสิ้นไป เพราะราคะ โทสะ และโมหะเบาบาง กลับมายังโลกนี้เพียงคราวเดียว จะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ดูก่อนสารีบุตร นี้บุคคลจำพวกที่หก อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีล กระทำพอประมาณในสมาธิ ในปัญญา บุคคลนั้นเป็นเอพีชี เพราะสังโยชน์สี่ สังโยชน์สิ้นไป ยังเกิดยังคบ ยังเกิดยังคบมนุษย์นี้คราวเดียว ครั้งเดียว จะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ดูก่อนสารีบุตร บุคคลจำพวกที่เจ็ด อีกประการหนึ่งบุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีล กระทำพอประมาณในสมาธิ ในปัญญาบุคคลนั้นเป็นโกลังโกละ เพราะละสังโยชน์สามสิ้นไป ท่องเที่ยวอยู่สองสามตระกูลแล้วจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ดูก่อนสารีบุตร นี้เป็นบุคคลแปดจำพวก ขออนุญาตนะคะ อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีล และกระทำพอประมาณในสมาธิ ในปัญญาบุคคลนั้นเป็นสัตตขัตตุปะโสดา ขัตตุขัตตุลมโสดาเพราะสังโยชน์สามสิ้นไป ท่องเที่ยวอยู่ในชั้นเทวดาและมนุษย์เจ็ดครั้งเป็นอย่างยิ่ง แล้วจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ดูก่อนสารีบุตร นี้เป็นคนจำพวกที่เก้า เป็นผู้อุปธิเสสะกระทำกาละพ้นนรก พ้นจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน พ้นจากเปรตวิสัย พ้นจากอบายทุคติวินิบาต ดูก่อนสารีบุตร อันเดียรถีปริพาชก พวกเขาโง่เขลา บางพวกโง่เขลา ไม่ฉลาด อย่างไรจะรู้บุคคลผู้เป็น หรือจะรู้บุคคลผู้เป็นว่าเป็นอนุอนุปาทิเสสะ ดูก่อนสารีบุตร บุคคลเก้าจำพวกนี้แลเป็นกระทำกาละพ้นนรก พ้นจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน พ้นจากเปรตวิสัย พ้นจากอบายทุคติและวินิบาต ดูก่อนสารีบุตร ธรรมปริยานี้ยังไม่แจ้งแจ่มแก่ภิกษุ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกาก่อน ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะผู้มีฟังธรรมปริยาที่เรากล่าวด้วยความอธิบายปัญหานี้แล้วอย่างถึงความประมาท จบสุพจบสูตรที่สามอนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ